สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟันน้ำนม เปลี่ยนชีวิต พลิกดังข้ามคืน ฮาย เซน ขึ้นแท่นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม พลิกดังข้ามคืนทำตามคำขอ เตรียมเพลงท่องสูตรคูณ เปิดชีวิต ‘ฮาย เซน เจ้าของเพลงทรงอย่างแบด ขึ้นแท่นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม กลายเป็นเพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนมกับเพลงทรงอย่างแบด จากสองหนุ่มมาดเข้มไฮ นวาเกศสุวรรณร้องนำ และเซน นครินทร์ขุนภักดีเบส วง Pepper Plant ที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะมีแฟนเพลงเด็กๆ แห่ไปเกาะขอบเวทีร้องเพลงสุดมัน โดยมีคลิปที่ไฮฝากเด็กๆว่าหลังจากคอนเสิร์ต อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วย กลายเป็นไวรัลสุดน่ารัก งานนี้สองหนุ่มเปิดใจถึงการเป็นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมว่า รู้สึกตั้งตัวไม่ทันครับ คือวงร็อกที่ keep cool มาตลอด แล้วก็มีความแข็งกระด้าง แล้วก็มี performance ที่ดุดัน แต่ว่าอยู่ดีๆชีวิตก็พลิกเปลี่ยน วันหนึ่งต้องมาเป็นหัวหน้าแก๊ง ก็ค่อนข้างตั้งตัวไม่ทัน เพราะเราไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้เลย แต่สิ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าสนุกแล้วเราตื่นเต้นอิ่มเอมหัวใจ จากการที่เราได้ไปเจออะไรหลายๆอย่างในตรงนี้ ตอนนี้เหมือนเป็นเพลงชาติของเด็กน้อย ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็แอบรู้สึกว่ามันดีต่อคนทำเพลง ถูกยกให้เป็นต้นแบบของเด็กๆไปแล้ว ยากต่อการวางตัวไหม สำหรับผมก็มานั่งคิดเรื่องนี้ จริงๆผมอยู่ในวัยที่แยกแยะได้แล้ว บางเรื่องก็ไม่ได้ดีมาก บางเรื่องก็มีดีบ้าง ผมรู้สึกว่าบางเรื่องเด็กๆยังไม่สามารถวิเคราะห์แยกแยะได้เอง ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังเตรียมเพลงที่มีเนื้อท่องสูตรคูณ พร้อมกับขอบคุณเด็กๆที่เป็นสะพานเชื่อมให้ผู้ใหญ่หลายคนยอมรับในตัวของไฮ อีกทั้งเด็กๆยังทำให้การ panic ของไฮดีขึ้น เวลาได้เจอน้องๆก็เริ่มรู้สึกชินและคิดว่าเป็นหลานของตัวเอง วางตัวเองเป็นเหมือนพี่ชายของน้องๆรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ผู้ปกครองมี feedback ยังไงบ้าง ยังไม่เชิงวิจารณ์อะไร แต่เหมือนกับว่าผู้ปกครองพูดตั้งนานนะไม่ยอมแปรงฟัน แต่พี่ๆเขามาพูดรอบเดียวแปรงฟันเลย ปกติไม่เคยมีใครพยายามปรับตัวตามแฟนคลับ แต่เราปรับตัวตามแฟนคลับ ผมรู้สึกว่าพอผมมีเด็กๆ ในโลกของผมที่เป็นสีเทาๆ พอมันมีความสดใสเข้ามามันเลยสะท้อนให้เราเห็นว่า การที่เรารับอะไรเข้ามาแบบนี้ มันทำให้เราดีขึ้นในบางมุม มันก็ดีเหมือนกัน เราไม่ได้ต้องการเป็นคนที่ดี 100% ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ